มาดิเหี้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอ้
เอาแล้ว
ยหัวสะโพกเหลาไอ้เหี้ย
มาเลยใครจะเป็นเจ้าสังเวียนโนห้นึ่งถึงเวลาถลุง Robux ดัดฝันวัยรุ่น Roblox เพิ่มเติมคือพวกมึง 3 ตัวบาทครับผม
โดนไปดิโดนไปดิวู เดี๋ยว พวกกูโดนอีกแล้วพวกกูโดนอีกแล้วโดน
map นี้เหมือนจะเป็นต่อแถวเข้าไปดวล1-1เพื่อจะชิงว่าใครคือเจ้าสังเวียนอันดับหนึ่งนะครับผมสู้กันในกรงเลยและทุกคนดูมันมีเมนูอะไรเต็มเลย
โหกูโดนอีกแล้ว
ไอ้แจ๋วนี่เก่งเหรอ
จอยจอยจอย
พวกกูนั่งเล่น Discord อยู่ดีๆได้ยินเสียงคนเข้ามาตึดึง
กูบอกแค่นี้แหละพวกมึงเตรียมลบ
เอ้ยแล้วเกมแม่งก็มีอยู่เซิร์ฟเดียว
จ่าย 499 Robux เพื่อให้ทุกคน ตะลุมบอล
ฮะ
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 เริ่ม
โอ้โหไอ้
เฮ้ย
หายแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เล่นไงวะกูยังไม่เคยเล่นเลย
พี่กายผมไม่มีอาวุธไอ้เหี้ยกูไม่มีอาวุธกูไม่มีอาวุธ
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูไม่มีอาวุธ
ไอ้
ไอ้คนมัว
ไอ้เหี้ย
แต่กูลบจงกรไปกูจงกร
ผมไม่มีอาวุธผมไม่มีอาวุธ
นัวจัดนัวจัด
ด้วย
ไอ้ผมไม่มีอาวุธมาดิจัดเอา
นัวจัดกูจะตายกูจะตาย
เปียก
จงกร
ตายไปเยอะแล้วตายไปเยอะแล้วไอ้นัวจัด
จงกร จงกร
มึงเห็นชื่อตัวนั้น
ตายกันสักที
ไอ้เหี้ยกูไม่มีอาวุธกูต้องหลบกูต้องหลบ
ไอ้แจ๋วไปก่อนเลย
ไอ้ไก่หยิบมาดิมาดิ
แจ๋วไปก่อนเลย
ตรงกลางเดี๋ยว
อ้าวไอ้เหี้ยกูโดนไก่
เหี้ยแจ๋ว
ตรงกลาง
หยิบค่ะ
หล่นไอ้แจ๋วหล่นไอ้แจ๋วหล่นออกไปก่อนเลย
ไอ้ไก่หยิบมาดิมาดิอ้าวไอ้เหี้ยกูโดนไก่หยิบค่ะ
ไอ้เหี้ยแจ๋วไปก่อนเลย ไอ้เหี้ยแจ๋วหล่นไอ้แจ๋วหล่นไอ้แจ๋วหล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกนะว่าผมอาวุธกากผมก็ได้แชมป์
ไอ้เหี้ย
กูตึงไหมวะ
ระดับจงกรกูว่าระดับ
ไอ้เหี้ยนี่แอบบอกไอ้เหี้ยนี่แอบบอกไอ้เหี้ยนี่แอบบอกไอ้เหี้ยนี่อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยกูสายฟรีกูแชมป์หมดเนี่ย
แกผมไม่
เอามันก่อนไกงิด
อ่ะไอ้เพชรหล่นแล้ว
เอาก่อน
โอ้กูโดนแตกกูโดนธนูอีก
กูเอาเหี้ยก่อน
ว้าแหวะอุ้ยอุ้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้ยกูเจอเทพนอน
เฮ้ยกูจะแชมป์กูจะแชมป์
กูเจอเทพนอน
โอ้กูตาย
กูจะแชมป์กูจะแชมป์ไอ้กูแชมป์ด้วยเลยด้วยการเล่นสายฟรีเอ้ากูแชมป์สายฟรีแชมป์กูนี่แม่ง
โดนนี้นะ
ฮะ
ราชาจริงใครบอกกูเทพทูอะไรวะน้องๆขนาดพี่กายยังไม่ได้จ่าย Robux ก็ยังเป็นฝันร้ายของน้องๆแล้วหรอโทษทีนะไม่ได้เก่งกับ
ไอ้เหี้ย
เอาไอ้แล้วมัน
ระดับจง
แชมป์ได้ไงวะ
ดูตัวต่อเรื่อยๆเลยชิบหายแล้วเลือดไม่เต็มเลือดไม่เต็มเดี๋ยวรอกูเติมก่อน
อ้าวแล้ว
โอ้เลือดพี่น้อยกว่าพี่กายเอาอุ้ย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 ไกหงิดเชิงไกหงิดเชิงจัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยูเพยูเพ
โอ้ยเหี้ย อุ้ยอุ้ย
อู้กูเนี่ยยูเพ
นี่สกิลเพย์สกิลเพย์
เลือดกูน้อยกว่านั่นแหละ อุ้ยอุ้ยเมียเนี่ย
โคตรเท่แอนิเมชันตอนพี่ฆ่าผมมาเท่จัดอะ
อ๋อแล้วพอแพ้เสร็จเราก็เข้ามานอนโรงพยาบาลแต่ตอนเนี้ยพวกมึงเตรียมห้องกับฝันร้าย
โอ้ไดแม่มาแล้ว
เนี่ย
เฮ้ยตัวเมื่อ
ไอ้
พอเข้า map
กี้ตัวอะไรนะที่ฆ่า
ไดแม่
มามันจะสุ่มอาวุธโง่ๆนะผมได้ถุงมือมวยแต่จากที่ผมสังเกตนะทุกคนมันมีโทรแกล้งมีกา
พี่อะ ของแบบกากอะ
เฮ้ย
ชาและมึงเห็นกาชาไหมมีเมนูแอดมิน
ขโมยเงิน พวกกูโดนอีกแล้ว
อย่างน้อยอันนี้กูได้สู้เว้ยพวกกูได้เข้าไปสู้ไอ้
ตอนนี้ผมคิวที่30เลยว่ะต่อแถวไอ้แจ๋วเพื่อที่จะไปดวลกับไอ้กำปั้นนั่นนะงั้นระหว่างนี้ผมขอสุ่มกาชาเลยเพราะว่าเพื่อนๆดูครับมันมี item ทองดาบแสงปืนคู่แล้วก็ double คาตานะคู่นะ
ว้าว
อุ้ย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 พี่กายดูดิ lightsaber ผมไปเอา lightsaber ฟัน
lightsaber เท่ว่ะ
เชี่ยมันซิง
อุ้ยอุ้ยกูได้ธนู
เลยอ่ะ
4.0% น่ะโบ
ใช่เหรอ
เอ
เฮีย
อเย
ธนูทองด้วยเหรอ
ว้างวุธ
กูเติมเลยกูเติมเลย39 Robux เพื่อ
อันนี้ใครอะ
ซื้อกาชาอาวุธทุกคน
ขอชุลมุนอีกรอบได้ป่ะไอ้ขอชุลมุนอีกรอบได้ป่ะล่ะ
พี่เวส แลกอาวุธกันไหม
เดี๋ยวก่อนเปิดเมนูแอดมินผมขอ
ไอ้เหี้ยโรนัลโด สู้อยู่โรนัลโด
TP ก่อนไอ้ กูเกลียด map ที่แม่งไม่ทำกาชาแบบไอ้นี่ว่ะแบบไวๆอ่ะ ไม่ให้กูสุ่มทีละ roll ไอ้มันให้เศรษฐีสุลต่าน900,000 Robux สุ่มทีละ roll หยุดหยุดโอเคโอเค
เนี่ย
อะไรอ่ะ
โอเค ได้ดาบแสง rate 2.7% ของทอง
เร็วจังอ่ะมึงรีบเก
แล้วกูต้องการร่วมทันทีกูจ่าย 199 Robux เพื่อแซงคิว
ิน โอ้โห
โอ้โห
กูมาแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยเข้าไปเลย
กูมาแล้วพวกมึงไม่ต้องเล่นกัน
เอ้ยไม่นัวไอ้เหี้ยเข้าไปนัว
ไอ้เหี้ย
มึงมาดิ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 
ไอ้เหี้ยสตาร์วอร์ไอ้สัส
มึงมาดิ
โอ้โห
สตาร์
มึงมาดิ
สิง
วอร์ไล
มึงมาดิ
เจได
สิง
เซเบอร์
เจได
ซิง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 ซิ
สิงสิงสิง สิง
อนาคิน
งซิงซิงซิ
สิงสิง
อนาคินที่โอบิ
งซิงโดดหนี
สิงเอ้
วันโต
โดดเป็นหมา
ยหนีหนีหนี
แล้ว
โดดเป็นหมาโดดเป็นหมาโดดเป็นหมา
หนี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 เอ้ยมันหนีมันหนีหนีหนี
โดดเป็นหมาโดดเป็นหมาอย่าจุกจุกจุก
เอ้ยหนีเว้ยหนีเว้ยหนีเว้ย
นี่ล่ะโดดหนี
ไม่มีใครกล้าแซงคิวเลยอ่ะ
จะมาแซงคิวจะไปได้เพชรเห็นปะ
มึงขึ้นมาต่อมึงมาเรื่อยๆ
กาย
เย็ดแค่อาวุธกำปั้นขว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 
กายมีคนโลปืนพกมาสู้
ไอ้โซ่เอา
เติร์ดวิวขนาดกว่าวะ
มันเอาจัดมันเอา
ไป
มาดิมาดิมันก็เข้มอยู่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 
จัด จัด
มันก็เข้มอยู่แต่ก็ไม่เท่าไหร่
โอ้ ไอพี่กายดูบนซ้ายมีคนโลปืนพกมาสู้พี่ด้วย
ไอ้มันสุ่มกาชามาวัดกับกูว่ะแต่เลือดมันรีช้าว่ะทุกคนผมได้โหลดรอบนี้แหละไม่เป็นไรถือว่าลองดาบเซเบอร์
ไอ้ที่ปืนพกคู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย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 ค้อนค้อนค้อน
โอ้โห โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
อุ้ยโดนโดน
โอ้โหโดนทุบโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาดาระ ทุบเป็นหมา แตก
พวกมึงอาจจะชนะเขาตอนเขาเลือดน้อยแต่ตอนที่เขาเริ่มสุ่มเมนูแอดมินเท่าไหร่เดี๋ยวพวกมึงก็รู้ว่าพวกกูเป็นยังไง
ลองเองหว่า
ไอ้เหยาได้อาวุธดีป่ะวะ
โหโคตรดีอะธนูยอนอะ
เชี่ย
ปิ้วปิ้วปิ้วกูยิงไงกูยิงไงกูยิง
ผมจ่าย 229 Robux เพื่อลบธนูยอนของไอ้เหยา
ฮะ
เพื่อ
เฮ้ย
ลบธนูยอนของไอ้เหยา
โอ้โห กูจะเราทำไมมึงอ่ะแล้วกูไม่มีอาวุธสู้กูเหลือแต่หมัด
แล้วตอนนี้ผมลองสุ่ม10 โลเพื่อเอาเมนูแอดมินอีก799 Robux เหยาตอนนี้มึงเป็นหมัดใช่ป่ะวะ
โอ้
มึงมั่นใจในหมัดรุ่นๆของมึงป่ะ
นี่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย โอ้ใครเอามาเฮ้ยกูต่อยรุ่นๆเลย
โอ้ยงชุนอ่ะยงชุนอ่ะพี่เพชรยงชุน
ลงชุดอ่ะ
ใช้
หยงชุนหนองั้นมึงเข้าไปเลยกูจ่าย119 Robux เพื่อโยนมึงเข้าลานประลอง
เดี๋ยวเมียไม่พอเอาไอ้เฮ้ยเข้าไปเลย
เนี่ยเหยาหมิงหมัดเปล่าหยงชุนเ
เฮ้ย
เนี่ย
หยาหมิงหยงชุนครับเย็ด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 
เฮ้ย
หนีไปไหนหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหน
เย็ดเย็ดต่อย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 
หมาหมา
หนีไปไหนหนีไปหนีไปไหน
เอ้ยหมาหมาหมาเอ้ยมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีพี่เพชรอ่ะพี่เพชรเอาจัดว่ะพี่เพชรเอา
หนีกูเหรอ หนีกูดิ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 กระโดดไปดิ ชีวิตมึงได้แค่หนีอ่ะชีวิตของมึงอ่ะหนียังหมา
เฮ้ย พวกมึงไปดับฝันวัยรุ่น Roblox ทุกคนดิว่าเวลามึงอยู่ด้วยกัน3ตัวมันทรงพลังแค่ไหน3ตัวบาทอ่ะ
เฮ้ยเออว่ะ
มาดิเฮ้ยเอา
เฮ้ย
มึงไปรับน้องคน
มาดิ
พี่ให้พวกผมอยู่ด้วยกันสามคนว่ะพี่ชาย
นี้เข้ามาใหม่เรื่อยๆเลย กูโยนไอ้แจ๊บไป กูโยนไอ้แจ๋วไป
มาระดับ มาดิเฮ้ยเอามาดิ
มึงไปรับน้องคนนี้เข้ามาใหม่เรื่อยๆเลย
คนว่ะพี่
กูโยนไอ้แจ๊บไป
มา
กูโยนไอ้แจ๋วไป
ระดับจงกร
ไหนจ่าจงกรจงกรจงกรชอบกูเอ๊ะตายดิ
นี่ไง นี่ไงจงกรจงกรซัดจงกรจงกร
กูส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งแจ๊บ
โอ้ยมาแล้วกูมาแล้ว
เอามันเอามัน
มาแล้วมาแล้วลุมมันลุมเด็กลุมเด็ก
จ้าจ้าจ้ามาลูมาลูมา
ทีละคนพี่ทีละฝั่งทีละฝั่งทีละฝั่งเดี๋ยวลงกันเองเดี๋ยวลงกันเองเราสามัคคี
สวย
นี่
ทีมงานแก๊ง
สวยสวย
เย็นลุมสามลุมสาม
สามัคคี เออคนละฝั่งนี่นี่นี่ไอ้นี่นี่นี่
โคตร
มันจะตายครึ่งหลอดครึ่งหลอด
นี่โดนกูโดนกูเอาพี่แจ๊บเอาพี่แจ๊บเอาพี่แจ๊บเอา
ไว้หนุ่มมากเพราะกูไว้หนุ่มมารู้จักมาไว้
ไว้หนุ่ม
เอออยู่คนละฝั่งอยู่
หนุ่มมาก
ไอ้
คนละฝั่งอยู่คนละฝั่งเอ๊
ระดับจงก่อนน่ะระดับจงก่อนน่ะ
เอ๊ ทีมงานแก๊งดีนี่จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนเอ้ย
นี่โดนจงกรแม่แก้มสองจงกร
เรียบร้อยแตก อย่าบอกนะคนใหม่ไม่ขึ้นมาอ้าวงั้นพวกมึงต้องเล่นกันเองแล้วว่ะ
เสือกขี่ยานอยู่ในพอบอกเอ้ย
ปลดปล่อยสภาวะสภาวะไร้สติ
แต่เหมือนว่าตอนนี้สูสีแต่เหมือนว่าหมาชิบะจะไปก่อนเพื่อนครับหยงชุน
ทุบเลย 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 ทุบเลย
พูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆ
ทุบเลย ทุบเลย
ผมมีจงกรอยู่ครับใช่ป่ะจงกร
หรือว่าจงกรวะ
ทุบเลย
จงกรผมมีจงกรอยู่ครับใช่ป่ะจงกรจงกรจงกรลุมจงกรลุมจงกรลุม
ทุบเลย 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 ทุบเลย
ลุง
เฮ้ยอย่าลงดิ
ลุม
มันจะตายแล้ว
ลุม
เออมาดิเออ
ตายแล้ว
โจ๊กเกอร์
นี่ไง
โกโจไปก่อนเพื่อนแล้วเหลือตัวกันระหว่างจงกรกับหมาชิบะครับผม
เออ เออเออ โอ้โหโอ้โห
จงกรที่ว่าแน่โดนหนึ่งในลูคิซึมตัวบั๊กของเรื่องหรือว่าจะโดนหมาชิบะกัดหัวตายครับผมเอาแล้วครับผมก็อดด็อกมาแล้วครับก็อดด็อกชิบะก็อดด็อกชิบะโดดเป็นหมา
ใช้หมัดใช้หมัดนายจะมาสู้กับฉันเหรอจงกร คิดว่าไหวก็หมาชิบะหรือไง
ในขณะที่แม่งเบียวกันเด็ก Roblox รอกันเป็นเกือบ100 คนนะครับไอ้รอแม่งเบียวกันเนี่ย
แกสอบตก
ต่อแถว
ในการเป็นกลุ่มทั้งสี่
สภาวะไร้สติ
สภาวะไร้สติ
เย้จงกรชนะ
นี่ไง
สภาวะไร้สติ
สภาวะไร้สติ
เย้จงกรชนะ
นี่ไง
<laughs> คนหลอนนี่
สภาวะไร้สติ
กูหมุนต่อเลย เมนูแอดมิน 1% นะทุกคนไม่ง่ายเลย
เดี๋ยวกูมาสู้กันเองแหละ
ไกหงิดช่วยด้วยกายหงิดช่วยด้วย
สู้ไปจงกรจงกรไม่แพ้ใครหรอก
อ้าว อ้าว
โอ้แล้วกูสุ่มได้บัตรอีกแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยมีแบบ100 spin 100 spin เลยทุกคน 2,999 Robux มาลดครึ่งราคา
ผมได้คอนโง่อีกแล้วผมอยากได้ปืนน่ะ
กูจ่ายเลย 3,000 Robux ทุกคนแล้วกูกดจนกว่าจะเจอเมนูแอดมินกูสุ่มอยู่กูสุ่มอยู่
มึงได้ทุกคนเลยเว้ย ใช่เหรอ
ตอนแตกว่ะ
เมนูแอดมินมาหน่อยน้องตอนนี้กูได้แต่เงินอะ30 โลแล้วทุกคนไม่เจอเลยว่ะเฮ้ยเมนูแอดมินถ้ามึงไม่โผล่มากูจะซื้อสดแล้วนะไอ้50 โลแล้ว
โอ้ยจะ
ขออนุญาตแซงแถวนะพี่เพชรไป
อุ้ย อุ้ยอุ้ยได้แล้ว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 เมนูแอดมินนี่ไงฟรีโทรออกมันได้แค่3
โอ้โห
นาทีมันต้องรีบเล่นผมมัน3 นาทีมันจำกัดมากทุกคนโยน
ลบอาวุธ
โยน
อะไรอะ
เฮ้ย
โยนคนเข้าไปเหรอ
โยนเข้าไปหมด
เฮ้ย
โยนเข้าไปหมด
เฮ้ยมันนัวกันไอ้ที่มันเอา
เฮ้ยมัน
โยน
ปืนยิงมันเอาปืนยิง
เอาปืนยิงเฮ้ยลบปืนมันได้ปะ
ใครใช้ปืนวะอ่านชื่อมาดิ
เดี๋ยวมันเอาปืนยิง
ให้เหลือแต่หมัดกันได้ปะ
มันเอาปืนยิงมันเอาปืนยิงไอออฟไอออฟไอล็อป
ผมมีเวลา2 นาทีครึ่งงั้นระหว่างนี้
ไอออฟ มึงใช้ปืนเหรอเดี๋ยวมึงรอมึงรอ
ผมจะ ริบอาวุธทุกคนริบอาวุธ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 ทุกคนเลย
สวยสวยพี่กายสวยสวยสวย
ริบอาวุธริบอาวุธริบอาวุธจังหวะนี้ผมจะริบอาวุธทุกคนนะผมริบหมดเลยผมริบหมดเลย
เข้าไปให้หมด แล้วก็ชุลมุนเลย
สวยสวยสวยจะเอา
ริบหมดริบหมดริบหมดเหลือเวลานาที
ให้พี่จะเอาให้ จะเอาให้
48 วิในการแกล้ง
โอ้
ไอ้ที่นั่นยังใช้ปืนอยู่
ริบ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 ยาวหมิงริบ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 
มาดิ มาดิ มาดิ
ยังรีบกูอีกเหรอหมัดเปล่า
มาดิ
ลบกูริบหมดอ่ะกูริบหมดอ่ะ
ฮัลโหล
ริบไปแจ๊บ จงกรโดนลิฟจงกรเก่งโดนที่ไม่ต้องมีอาวุธอยู่แล้วแล้วจังหวะนี้ในเมื่อผมริบอาวุธหมดปุ๊บผมจะสุ่ม
วิลิฟคนที่ลิฟ
นี่มันยึด
อาวุธดีๆ
ฮะ
ข้างในไม่ได้มันยึดข้างในไม่ได้
โอ้ทุเรศ
ซื้อน้ำยาคูณ2
มาดิ
ผมได้ดาบแสงจังหวะนี้ที่ผมได้ดาบแสงปุ๊บผมก็จะส่งทุกคนเข้าไปสู่สังเวียนเข้าไปเลย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เข้าไปเลยเข้าสังเวียนไม่หมด combo
โอ้ไป โอ
โท้สุ่มกระชาโทไม่ค่อยคุ้มแต่แกล้งได้น้อยแม่งไม่เวอร์เหมือน map เช็คอะ
โอ้โหแตกไอ้
เพราะงั้นเราเล่นได้แค่ combo เดียวทุกคนริบอาวุธหมด
ไอ้เหี้ยเข้าไปรัวๆเลย
ริบอาวุธหมดแล้วโยนทุกคนเข้าไปในสนาม
มึงเข้าไปรัวๆเลย
วิ่ง
โยนไปในสนามโยนไปให้หมด
ไอ้มึงใช้
โอ้ยแม่ง
โยน
ไปด้วย
ไปเรื่อยๆเลย
โยนแล้วโยนอีก
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
โยนแล้วโยนอีก
ตาย
นัวเหยา
โอ้โหไอ้เหี้ย
โยนให้หมด
โอ้โห
กูโยนหมด
มาดิ
กูโยนหมดกูโยนหมดใครเกิดมากูโยนต่อใครเกิดมากู
เดี๋ยว จงกรจงกรมาช่วยยังจง
มาดิ
โยนต่อกูโยน
กร
มาดิ
ต่อ
ยัง
มาดิ
กูโยนต่อ
จงกรอยู่หลังไกงี้
มาดิ มาดิ
จงกรอยู่หลังไกงี้
กูโยนไอ้แจ็คคนสุดท้ายโอเคไอ้
มาดิ
โอ้โห
แคนเกิดมาใหม่แล้วจังหวะนี้ผมเข้าร่วมด้วยดาบเซเบอร์ของผมมาดิ
มาดิ
โอ้โหไอ้เหี้ย
มาดิมาดิมาดิกูเก็บหมดนะกูเก็บหมดนะพวกมึงหมัดเปล่าเหรอเก็บหมด
โอ้ยไอ้ลุมเลยลุมเลย
มาดิ
แล้วกูคือราชากูคือราชาเหมือนเดิมกูคือราชาไอ้แจ๊บมึงตลกเหรอมึงตลกเหรอแจ๊บมึงตลกเหรอจงกรทวารสติเหรอ
มา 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 มา
อย่ามาอย่าเพิ่ง
ให้เรียกสติหน่อยไหม ทุกคนดูครับเทพทูดาบเลเซอร์กับหมัดเปล่าแม่งมีคนใช้ทวน
มาดิมาดิ S S โคตรมันโคตรมันโคตรมันตายตาย
แล้วกูเก็บ2 เลือดเด้ง
อย่าโดนไก่หงิดค่ะกูโดนไก่หงิดฟัน
ไอ้ดาบเซเบอร์ไม่เก่งเลยว่ะ
แม่งเหยียบหัวกู
เออกูตาย ไอ้ โดนตีศูนย์ไอ้
แตกกำแพงเลย
แม่งเคาะหน้ากูแล้วก็เก็บหอกปลาใส่โอ้โหมาตราตัวแตกตายยังโง่ กวนตีน มึงขับเป็นอันนั้นเป็ดเลยนะไอ้
เอ้ยมีตัวไมค์ครับด้วยวะ
ล็อกดาวน์
โอ้โอ้สลับมัวทั่ว
ผมว่ากาชาเนี่ยเฟี้ยวสุดทุกคน และผมต้องแค่หมุนให้ได้ปืนคู่หรือว่า double คาตานะเว้ยจบเลย
โอ้ยเหี้ย double คาตานะไม่เคยว่า
ปืนคู่หยุด
โอ้โหชิบหายแล้วปืนคู่
โอ้โห
ไอ้เหี้ยโอ้โหดูดิ
โอ้ยเฮีย
โอ้โห
โอ้เย็นแม่เขาเท่อะเขา
ดูดิ
โอ้โห
เท่อะ
ดูดิยิงดิ
ไอ้เหี้ยไวโอเลตไอ้สัตว์ไวโอเลตโอ้โหไอ้เหี้ย
แตก
มึงเข้ามาเรื่อยๆเลย มึงต่อแถวเข้ามาเดี๋ยวมึงได้รู้จักกายหงิดไวโอเลตกิ้งยิงมึงมากระโดดฟันเหรอกระโดดฟันเหรอ
ไม่มีใคร เย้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 กระโดดฟัง
เข้มจัดเลยว่ะน้องชายพี่น้องสาวดิ
ไอ้เหี้ยมันแค่ขวาน
เฮ้ยพี่จ๊บ
เฮ้ยมันจุกอยู่นะ
เอาไปถ้าเอา
เฮ้ยมันจุกอยู่นะมันจุกอยู่มันจุกอยู่แต่กูก็แค่กระโดดถอยยิงป่ะมาเด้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 อุ้ยมันเข้ามาชิดกูได้ไอ้นี่ตึงอยู่เหลือ 50 เปอร์
น้องเอาหน่อย แอคอะแอค เย้ ต่อไปไกอินโดไอ้สัตว์
ไอ้นี่เดินตรงเลยกูชอบเลยพวกเดินตรงเนี่ยปั๊มเลือดให้กูเลย
สวยสวยก็ยินสวย
ปั๊มเลือดให้กูเลย
ก็ยินสวย
เฮ้ยโอ้ยควายเอ้ยชิบหายมึงแซงกูมึงแซงกูมึงแซงกูสิปั๊มเลือดให้เขาชิบหายแล้ว
มึงเข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามา เลือดกูขึ้นเลือดกูขึ้นระหว่างกูรอ
สวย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 
ยิงกูยิงไอ้นี่
โอ้โดนไปสามล้านพีพีโดนไปสามล้านพีพี
ไอ้โดดช้ำอยู่ช้ำอยู่ช้ำอยู่แอบตีปืนแม่งไม่โกงเว้ยพอโดนประชิดตัวแอบยากอยู่
สวยสวยต่อเลือดเยอะๆต่อเลือดเยอะๆต่อเลือดสวย
มาเด้ไอ้นี่เอาเลือดกูเยอะอยู่แต่มันเล่นเป็นเจอปืนต้องกระโดดฟันเว้ย
โอ้โหเกินไปป่ะเกินไปป่ะ
มาใครกินมา
อุ้ย
กูรอจังหวะนี้ชุบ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 
มาเด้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 เชียร์โซจินูกู
พี่เป็นใช้อะไรอะปากหลามเหรอ
ชุบชุบชุบ
จะโซจินู จะโซจินู
ชุบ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 
มันกระโดดฟันกูอย่าล้วงอย่าล้วง
ชุบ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 
อุ้ยแต่กูยิงโดนรัวๆแล้วว่ะ
เฮ้ยโซกิจูโซกิจูโซกิกู
กูก็เริ่มจับหลักวิธีใช้ปืนได้แล้วเหมือนกัน
เฮ้ยอะไรอะมันจับหลักตรงนี้ได้ไงอะมาดิแทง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 
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ้โห
นั่งกันกินดู
กระจอก
แค่นั้น
เฮ้ยพี่เป็นแอนิเมชันเท่ป่ะแอนิเมชันเท่ป่ะ
ส่งจิดูจงตื่นไอ้
ไอ้เรื่องแค่นั้น
เฮ้ยพี่เป็น
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยเขาเท่ไอ้เหี้ยการเขาเท่
ใช่เหรอ
ฉากแอนิเมชันเท่หรอ
ดูดิที่ยิง
แล้วกูเป็น streak ด้วยไงกูเป็น streak ด้วยไง
ปั๊มปั๊ม
อุ้ยกูได้เลเซอร์กัน
อุ้ย นี่หมัดเปล่า
มาไกกินเจอกูหน่อยก
อุ้ยอุ้ยูไกเอาไกเอา
อย่างเดียวนะเดียวนะเดียวโอเคไอพวกวัยรุ่น Roblox มันเห็นคนโดนแล้วมันก็รู้แล้วมันต้องกระโดดเล่นกันเย้แค่แม่งเดินจูกแม่งเดินจูก
นี่ไงกูแซง
เย้เย้
เย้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 
เออ
มันเข้ากูแล้วมันเข้ากูแล้ว
เย้
ซ้ายขวา
เย้เย้
มาดิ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  มาดิมันโดดทำเหี้ยวะกูยืนเฉยๆยิงแม่งดีกว่า มันทำเหี้ยวะตัวปั๊มเลือดได้กูนี่หว่าอุ้ยมันเข้าเนื้อมันเข้าเนื้อ
สัตว์ เว้ยนี่ช้ำไหมนี่ช้ำไหมนี่อ้าว
เอาทำไมอ่ะ
แหลกเหรอ
ดับฝัน เนี่ยคำว่าดับฝันมันคืออย่างเงี้ย
อุ้ยชนะต่อเนื่อง10 ครั้งไอ้ชิเมนกู
achievement 10 ครั้งอะมันมีใครได้เหรอกูถามจริง
มาเดมาเด ผู้ใช้หอกเหรอสู้กันในกรงแต่กูหยิบปืนกูก็งงเหมือนกัน
โอ้โห
โอ้
นี่ไง กูว่ากูได้ทั้งวันอ่ะทุกคนมาดับฝันกูทีว่ากูอ่ะคือฝันร้ายของพวกมึงไอ้วัยรุ่น
ย รอก่อนก่อน
เฮ้ยแล้วพี่เล่นอย่างเงี้ยเมื่อไหร่กูจะได้เล่นเนี่ย
Roblox ทั้งหลายต่อแถวมาโดนยิงกระบาลได้เลยอ้าวเจอสาวน้อยว่ะสาวน้อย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 เดินฟันน่ารักน่ารักเลยว่ะ
สาวน้อยไม่เอาอะไรเลยต่อเลือดหน่อยดิ
สาวน้อยหัวใจ
เฮียปืนคู่ไม่ยังตึงเลย
โอ้โหสาวน้อยเอาอะไรหน่อยดิโอ้มึงฟันกระจกทำไมฮัลโหล
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอย่างเดียว
ไม่จะโดนโอ้ตาย
86% ดับฝันน้องๆ Roblox อะ ตามเองนะไอ้เกร
เลือดเนี่ย
เนี่ย
โอ้
เร็วกลับมา 100% กูได้ทั้งวันเลยเย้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 ไอ้เหี้ยนี่เชิงนี้เชิงหนา
ย ไอ้นี่มาเต็มเลย
ตัวนี้ตึงตัวนี้ตึงพี่กายตัวนี้ตึงตัวนี้ตึงจัด
มันคิดว่ามันเป็นมังกี้ดีลูฟี่ว่ะ
เทียสี่เหรอ
ตึงเหรอ
กูนึกว่าเบลามี่
ไม่เห็นเลือดกายหงิดลดยุบเลยสักนิดนึง
เทียสี่เหรอ
โอ้โหกลางอากาศ
โอ้โห ไอ้เหี้ยไก่อีกเลือดเต็มอีกแก
ไหนน้องๆอุ้ยเจ้าแถวแรกเหรอมาดี
เฮ้ย เจ๊กูโดนแซง
โดดอยู่นั่นแหละตีสักทีดิวะ
โอ้ยเลือดเต็มอีกแก
เฮ้ย
เฮ้ยจ้าจ้าจัดให้มันหน่อย
มาแล้วเหรอเข้ามาแล้วเหรอ แก
สวย จัด
มันสุ่มมาแล้วฮึบฮึบเฮ้ยอะไรอ่ะ
เย้สวยสวย
เฮ้ยมาเติมไปดิมาเติมมาเติม
คาถาน้ำแข็ง
เออ
คาถาน้ำแข็ง
เอาละแล้วแข่ง
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไปดิ
ติดฟอนติดฟอนไอ้เหี้ยแก้ทาง
อุ้ยตีมันน้ำแข็งตีมันน้ำแข็ง
เย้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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยจ่า
มันแก้ทางกูมันแก้ทางกู
เอส
ตึง
คมจัดกูถอยไม่ได้ติดแข็งติดฟอน
เอสเอส เอสเอส
สวยสวยสวย
เอส
ไอ้
สวย
แป้งแป้งแป้ง
โอ้ยเยี่ยคมจัด
โอ้โห เฮียคาถาน้ำแข็งกู
มันเติมคราน้ำแข็งมาฟอนกู
โอ้โห เฮียคาถาน้ำแข็งกู
มันเติมคราน้ำแข็งมาฟอนกู
เชี่ยค้ากูเสร็จแล้วมายังมาหยามหน้า
ผมพอแล้วผมโยนเลยดีกว่า อ่ะฆ่า
เฮ้ยอย่าโยนดิกูจะฆ่ามึงโอ้โห
กูอยากลองอาวุธที่แรงที่สุดในเกมกูบอกแค่นี้แหละ
จับกูไง
ไฟสุดท้ายกูจะโยนทุกคนเข้าสังเวียนพวกมึงเตรียมตัวดีๆให้เวลาเตรียมตัวพวกคุณนะครับใครจะลงทุนสุ่มอาวุธก็แล้วแต่นะ
ผมรอผมมีปืนเลเซอร์ครับผมรอ
เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยพี่กายมีชิงเงินหมื่นไหมแบบขำๆอะชิงเงินหมื่นไหม
ผมมีปืนเลเซอร์ของผมแล้วผมรอ
นี่สปินเลยกู
มันไม่ค่อย pay to win มันใช้ฝีมือเยอะเพราะงั้นในพวกเรา4คนใครเหลือรอดเอาไป 5,000 แต่ถ้าเกิดใครแชมป์เอาไปเลย10,000
เย
หุย ปืนเลเซอร์ที่อยู่ในมือกูอะพร้อมลั่นน่ะ
้
นี่แต่ rate มันยากกว่าคาตานะคู่
อาวุธม่วงไม่พอผมลงทุนเติมเพิ่มปับนี่มาดิ
เวอร์นะเวอร์
เติม
มาดิมาดิ
นะ
เพิ่ม
จ่ายอีก349 Robux 10 โลครับ
มาเว้ยของทองมาหน่อยเว้ยของทองมาหน่อยเว้ย เชี่ยของทองไม่มาเลย
ผมว่ามันยากไปว่ะแม่ง 0.3% เองทุกคน
มันได้อยู่แล้ว
และมันสุ่มไว้แค่ทีละโลอ่ะประเด็นคือ
เนี่ยมันมี
ไหว
ตรงนี้เลย
cover ด้วยเนี่ยมันมี cover คูณ2เนี่ย
กดไปแล้ว
กูไม่เห็นต้องโดดเยอะเลยน้อง
อุ้ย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 
ยิงไม่โดนเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้จ๊อบชนะเนี่ยจงกรอ่ะค่อยๆกูตีไม่โดน
อุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีโอกาสเท่าของทองเลยเชี่ยผมได้ Magic Star พี่กายผมได้ของเวท 2.7%
ไอ้คาถาเวทไม่เคยเห็นเลยว่ะ
เอาอันนี้แหละกูเอาอันนี้แหละ
จงกรเอาหน่อยจงกรมันจะตายแล้วจ๊อบมันจะตายแล้ว
ผมอยากเห็นคาถาเวทว่ะแล้วถ้าผมอยากเห็นผมไม่รอผมต้องการเห็นทันทีครับ179
มาดิ
โอ
โอ้ยเหี้ยมันจะ
Robux
้ยแจ๋เลย
โอ้นิดเดียวมัดเดียวมันจะตายแล้ว
โชว์ดิคาถาเวทเข้าไปเลยจิ้มแจ่ว
ไอ้จับไปสู้แล้ว
เฮ้ยพี่กายผมชีดผมชีดพี่กายผมชีดผมชีด
เฮ้ยมันไล่เวทโคตรเกรียน
ไอ้จับไปสู้แล้ว
เฮ้ยพี่กายผมชีดผมชีดพี่กายผมชีดผมชีด
เฮ้ยมันไล่เวทไอ้เหี้ยโคตรเกรียน
โอ้ยโคตรยากเลยโคตรยาก
เนี่ยเอา
จงกร
มันยากมาก
นายไหวกับนักเวทผู้ยิ่งใหญ่เปล่าจอมเวทแจว
เอามันก่อนเจอาเอามันก่อนเอามันก่อนเอาเจอาเอามันก่อน
รอที่ผมหมุนอาวุธรอ
อยากเห็นแอนิเมชัน
ฮึบ
นี่
ตายตายตาย
โอ้โห แล้วเหลือตัวกันแล้ว
พี่แจ๊คผมอยากเห็นแอนิเมชันอ่ะอยากเห็นแอนิเมชันอ่ะ
อีก10 โลป่ะทุกคน
เดี๋ยวไม่เห็นมันโอ้โหมันยากเกินไปไอ้เหี้ยมันโหดเกินไปเอ้ย
อุ้ยเอ้ยเท่เท่เท่ มันลอยมันลอยมันลอยอยู่กลางอากาศแล้วก็โดนเสกติดกำแพงเหี้ยลอยขึ้นฟ้าไปเลยเจอาเฮ้ยมันเท่แอนิเมชันเท่แอนิเมชันเท่อยู่
ไอ้เหี้ยมันเล็งยากมากโอ้โหเข้าใจแล้วตอนแกหงิดเล่นปืนไอ้เหี้ยแม่งเล็งโคตรยากพี่ไก่ พี่เล็งโดนได้ไงเนี่ยเอ้ยคาถากู
ต้องเน้นยิงมั่วมันเล็งไม่ได้เว้ยเรียบร้อยครับนักกระทานนักเวทผู้ยิ่งใหญ่กูตาย
นักเวทผู้ยิ่งใหญ่
เอ้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียวจ้า
เออ
พี่พูดใหม่
เฮ้ยไอ้ยี่นักเวทผู้ยิ่งใหญ่ว่ะ
พี่พูดใหม่ ไอ้เหี้ยนักเวทผู้ยิ่งใหญ่คนเชียร์ผมก็มีผมไม่ยอมหรอก
แต่ใดๆนะไอ้คาตานะคู่มีอยู่จริงไหมเนี่ยไอ้ นักเวทผู้ยิ่งใหญ่กูแตก
โดนถีบหัวอีกแล้ว
คือคาตานะตอนนี้ทุกคนประเด็นคือไม่ใช่สุ่มไม่ได้อย่างเดียวนะกูยังไม่เห็นมันอยู่ในโลเลยเนี่ยตั้งแต่กูหมุนมาเนี่ย
มันมีจริงหรือเปล่า
ไอ้คาตานะคู่เนี่ยกูโดนไถ่ Robux มาเยอะแล้วเนี่ย
หลอกเปล่ามันหลอก
พี่ 0.3 สปินถ้าพี่ต้องสปิน100 ครั้งนี่เท่าไหร่เนี่ย
100 ครั้งยังไม่ได้เลยถ้าตาม rate ทั่วไปแล้วอ่ะกูจ่ายอีกนิดนึง
เติมเพิ่ม
เฮ้ยเอาจริงเลยเหรอน้อง ลงทุนเหรอ
ทำไมมึงสู้ไกหงิดไม่ได้น้อง
วิ กูได้ธนูได้ธนูได้ธนูกูได้ธนู
ธนูดีเหรอวะ
เอาเว้ยเอาเว้ยทุบหม้อข้าวเว้ยทุบหม้อข้าวเอา
10% เฮ้ย
อยู่
บอกค่ะ
ไอ้ดาบ saber อีกแล้วผมเฉยๆว่าผมอยากได้คาตานะคู่อะ
ไอ้เหี้ย Robux ก็ต่าง skill เวก็ต่างสู้ยังไงเจ๊จ้าถามหน่อย
โอ้โหพี่ก็พูดแรงเกิน
ไอ้เหี้ยมันมีอยู่จริงไหมเนี่ยคาตานะคู่เนี่ยผมเห็นแต่ปืนคู่กับดาบคู่นะแชทโอ้ยดาบแสงอีกแล้วอีก10 โลแชท เฮ้ย เกือบได้คาถาแจ๋วอะคาถาติงต้องอีก โหทุกคน แม่งได้ยากมากเลยอะและที่สำคัญคือแม่งหมุนได้ทีละโลไอ้ อีก10 โลแชท
0.3มัน clickbait หรือเปล่า
จริงไอ้ แต่มันน่าจะ rate จริงนะ
แต่พี่พอเหอะเปลืองตังค์ไอ้เหี้ย
เปลืองจริงน้อง
กายหยุดสุ่มได้แล้ว
เออไป เล่นแบบอื่นดีกว่า
ได้คาถาไอ้แจ๋วไอ้ทาโง่
กายเก็บเงินไปเล่นแบบอื่นกันเถอะ
ไอ้โง่ อยาก
ได้เลยครับ เฮ้ยกูเพิ่งเคยเห็นคาตานะครั้งแรก
ได้แล้วเหรอ
สุ่มมาแล้ว
0.3 ไม่ได้เพิ่งเห็นอยู่ในสล็อตครั้งแรกอ่ะ
ให้ใครสุ่มเนี่ย
อุ้ยเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้วหรือว่ากูสุ่มเยอะไปแล้ววะมันถึงการันจะถึงการันตีแล้วหรือเปล่า ขออีก10 โลขออีก10 โลกูอยากจะลำเป็น assassin คู่อะ double คาตานะน้องๆโอเคจบที่ดาบแสงเอาไม่จบกันไปกันต่อ เฮ้ยเฮ้ยไปไป
เฮ้ย
มึงมา
เฮ้ยไอ้กินได้แล้ว
อุ้ย
แล้วกูนัวเลยกูไม่เสียดายคาตานะ 0.3%
ใจเย็น
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
หายละ
นัวเลยเหรอ
ใจเย็น
กูไปเลย
เชีย
คาตานะคู่500 Robux
มาแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
คาตานะคู่ไอ้กูลำยับกูลำยับกูลำยับ
เฮ้ย
ยิงยิง
กูลำเด็กกูลำเด็ก Robux เลยฝันร้ายได้แม่ไอ้ยิงมาดับฝันของมึงแล้วเว้ยกูลำมั่วกูลำมั่วกูลำมั่วกูลำตึงกู
ยิงยิงยิง ไหนไกกินวะ
เฮียกูตียังไงก็โดนอ่ะกูยิงยังไงก็โดนอ่ะ
ลำตึงกูลำตึง กูลำตึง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 
ลงกัน ลงกัน
ยิงยังไงก็โดน
กูลำตึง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 มาดิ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 คาตานะคู่กันหยิบมาเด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 มา
มาลุมไกกินมาลุมไกกินมาลุมไกกาย
มันลูกไก่ไอ้เหี้ยกูเห็นไก่หงิดไล่ฆ่ายับเลยสัตว์ตัวระเบิดกันเต็มเลย
เดมาเด มาเดมาเดพวกมึงตายหมดนะพวกมึงตายหมดนะพวกมึงตายหมดนะไอเด็ก Robux เอาเรื่องไหมกู
เพชรจะยิงแจ๊บพี่เพชรจะยิงแจ๊บ
นี่ไงฝันร้ายไอ้หยิบเริ่มมา7%แล้วใครอยากตายใครอยากโดนฝันร้ายนะแม่ไอ้หยิบก็มา
เฮ้ยกูตาย
เอาเลือดนี่โอเคเลือดกู 80% โอเคเลือดกู 80%
ไอ้กูโดนไอ้กายฆ่ากูโคตรเท่ ไอ้เหี้ย
มึงจะเอากูงั้นมึงจะเอากูว่างั้น
มาดิ
โอ้โหโอ้
มึงจะคาตานาคู่กันปะล่ะคาตานาคู่กันหยิบปะล่ะ
กูโดนไอ้กายฆ่ากูโคตรเท่
มึงจะเอากูงั้นมึงจะเอากูว่างั้นมึงจะคาตานา
มาดิมาดิ
โอ้โหโอ้
คู่กันหยิบปะล่ะคาตานาคู่กันหยิบปะล่ะเล็กเหรอ
กูยิงจากระยะไกล
เล็กเหรอ
กูยิงจากระยะไกล
กูเอาคนถือปืนก่อนเลยละกันไอ้
กูยิงจากระยะไกล
กูเอาคนถือปืนก่อนเลยกูเอาคนถือปืนก่อนเลย
มาดิกูยิงจากระยะไกล
กูเอาไอเด็ก
โอ้
Roblox อะ
ไม่เหลืออะไรแล้ว
ไนแม่ฝั่งไหนกันหยิบมาแล้วคาตานาคู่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 ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งพี่เพชรพี่เพชรพี่เพชรดูศึกชิงราชาโอ้แรงจังอะแรงไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยพี่เพชรดูศึกชิงราชาโอ้แรงจังอะแรงไอ้เหี้ยโคตรแรงเลย
มาเด้ คาตานาคู่ไอ้เหี้ย มาเด้ และกูขอยึดครองลานประลองนี้ไปชั่วกาลประสาน ไม่มีใครกูลงกูยืนยันตี
ฮะ
5
ไอ้เหี้ยโคตรเท่
มา
ดาบ
เลย
เด้มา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 เด้
แม่งโคตรแรงอ่ะ
โอ้โห
มาเด้มาเด้
โอ้โห
โอ้โหไอ้
มาเด้
เหี้ยไอ้เหี้ยมึง
skill play บวก item โกง
ไอ้เหี้ยค้อนทองค้อนทอง
เนี่ยโดนกูลำกูอยู่ยาวๆยันตี 5เจอกันครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งครับผมกูอยู่ยันตี 5พวกมึงถ้าอยากโดนคาตานะคู่ปาดคอดับฝันได้แม่กันอยู่พวกมึงก็ต่อคิวกันต่อมาดิคาถาเหรอ
โอ้โห อย่าเรา ย้ายบทเล่น
ย้ายเป็นตู้เลย
คาถาฟอสเหรอฟอสเหรอฟอสมาลำกูดิฟอสมาลำกูดิมาเด้ฮี
โอ้โห
ดูดิ ดูดิ
แลกแลกกันไป
ได้ตึงอยู่
แลกแลกกัน
เหี้ย
จังหวะนวลตอนนี้ผมรู้ trick แล้วมันอยู่ที่ว่าล็อกเป้าเว้ยเนี่ยถ้าล็อกเป้าได้สวยก็จบหมด
โอ้โห
ปกติไอ้เกมต่อแถวเนี่ยแม่งทุกคนอยากอยู่ข้างหน้านะตอนนี้กูไม่อยาก
<laughs> มาเด้มา
ไอ้เหี้ย
กูไม่มี
เด้เรา
เหมือนเข้า
ความอยาก
ต้องลำเรา
ไปสู่ความตาย
อยู่
ลำบนหัวไว้ทุกคนต่อแถวเรามารับกดไลค์กันเลยเว้ยกดไลค์ครับทุกคนติดตามด้วยครับเจอกันคลิปหน้า
จริงๆอ่ะ โอ้โห